ไปเลย แต่สำหรับพวกเราเนี่ย
ไม่เชื่ออย่างนั้น
private sector กับ public sector ต่างกัน
อืมฮึ
นะการธุรกิจกับการเป็นบริหารราชการแผ่นดินมันต่างกัน
อืมฮึ
นะครับคำพูดที่ตอนที่ผมเรียนการเมืองการปกครองโดยตรงก็คือ
อืมฮึ
private sector
อืมฮึ
หรือเอกชน
ครับ
มีหน้าที่ทำ profit
อืมฮึ
หรือกำไร แต่ public service the goal of public service is service
Service
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ profit
รัฐกับเอกชนมันต่างกัน เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะเป็นในลักษณะที่ว่าถ้าผมสู้กับประชาชนตามที่ผมสัญญาไว้
อืมฮึ
แล้วผมทำไม่ได้งั้นผมขอรวมกับอีกฝั่งตรงกันข้ามแล้วกลายเป็นระบอบของเขาไปเลยเป็น extension ของระบอบของเขาไปเลยกลายเป็น
อ่าฮะ อืมฮึ
ตู่สามไปเลยอย่างที่เลขาพูดเมื่อวานอย่างนั้นคือสำหรับพวกผมมันทำอย่างนั้นไม่ได้
แม้ว่าจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้ได้มาซึ่งบรรลุเป้าหมายเช่น the means justifies the end justify the means หรือเปล่าบางคนเชื่อว่าถ้าเป้าหมายไปบรรลุถึงไอ้เส้นทางที่ไปวิธีไปถึงเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะเพราะว่าคุณต้องการจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนใช่ไหมแต่ถ้าคุณต้องเลี้ยวรถคดเคี้ยวเพื่อบรรลุเป้าหมายก็อาจจะต้องประนีประนอมหรือเปล่า
ผมว่าคำอุปมาอุปไมยที่ต้องมาใช้แทนกันก็คือการเดินทางก็สำคัญเท่ากับเป้าหมายเช่นเดียวกัน
อืมอืม
ระหว่างทางก็มีความสำคัญ บางทีถ้าถึงเป้าหมายแล้วผมไม่มีความชอบธรรมเหลือเลย ผมล้มละลายจากความชอบธรรม
อ่า อืม
legitimacy ผมไม่เคยไม่เหลือเลยถึงแม้ว่าผมจะมี authority ก็ตามมันกลายเป็นวิกฤตศรัทธาแล้วก็ผมไม่อย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถที่จะเอาธงที่ประชาชนเพิ่งมอบให้ผมมา
อืมอืม
แล้วเอากลับไปตบหน้าพวกเขาแล้วก็บอกว่ามันไม่ได้มันต้อง
อืม อืม
practical อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น
เช่นระหว่างทางจะไปเป้าหมายคุณคงไม่แวะข้างทางเพื่อไปปล้นปืนเพื่อจะมาจี้ให้คนพาคุณไปเป้าหมายใช่ไหม
แล้วผมก็ยังมีเวลาเดินทางอีกเยอะด้วยไง
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ยอมที่จะแลก การเข้าสู่อำนาจด้วย reputation ของผมหรือ credibility ของผมหรือศรัทธาที่ประชาชนมีให้ผม
อืม อืม
ผมไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ซึ่ง
ก็